สารีบุตรฉันแล้ว ไปรับตาก็ถึงกาลของยายต้องตาย จุติเคลื่อนย้ายขึ้นสู่เทวโลก แม้พระพุทธเจ้าเนี่ย อยู่ที่พระคันธกุฎีโน่นเชตวันมหาวิหารโน่นรู้ได้ยังไง เห็นไหมล่ะ โอ้ นี่ลูกเราบุตรเรานี่เลิศประเสริฐแท้หนอ สามารถที่จะโปรดยายแก่ให้เข้าสู่สุคติภูมิได้ เพียงน้ำส้มผัก นี่พวกเรานี่ทานระดับนี้ ถ้าไม่ได้บุญมันก็เกินไปแล้วลูก แต่จะได้บุญหรือไม่ได้บุญขึ้นอยู่ที่นี่ ผู้รับ ผู้ให้ใจเป็นบุญเป็นกุศล ผู้รับสิ้นกิเลสหรือยัง หรือปฏิบัติเพื่อละเพื่อวางหรือไม่ ถ้าเราไปใส่บาตรทำบุญ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อละเพื่อวาง เพื่อเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล นั้นแลพวกลูกหลานได้บุญมากได้อานิสงส์มาก หากยังไม่สิ้นกิเลส แต่ก็ได้บุญมากได้อานิสงส์มาก มีในพระสูตรนี้ ยิ่งทำบุญกับผู้ที่บรรลุมรรคผลขั้นต้น ขั้นกลาง ขั้นสูง และสูงสุด ประมาณไม่ได้ แห่งทรัพย์สมบัติ หากไม่เป็นวิบากกรรมเก่าตั้งแต่